สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ มาดูกันว่า ในความรักความสัมพันธ์แบบรักเขาชอบใครเนี้ยเขาส่องคุณอยู่ไหม ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่หรือคนปัจจุบันหรือคนที่แอบชอบก็ตามนะจ๊ะสวัสดีวันหยุดยาวๆด้วยนะคะ ไปเที่ยวไหนกันมาแชร์ประสบการณ์ไปเที่ยวกันบ้าง อ่า มาดูกันซิว่าเขาส่องคุณไหม มากันที่ธาตุนะคะ มากันที่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เรามาดูกันซิว่าเขาแอบส่องเราบ้างไหมส่องเราคิดอย่างไรส่องทำไม ส่องเพื่อ <laughs> มา จะได้ขยี้ไฟหรือเปล่าเขาส่องคุณไหมเหรอ มาดูซิว่าเขาส่องคุณไหม ส่องไหม ก็มีส่องบ้างค่ะก็มีส่องบ้างลักษณะของการส่องเพื่อที่จะ ดูสถานการณ์ ดูสถานการณ์ อืม มีแอบส่องอยู่เป็นเนืองเนืองเรียกว่าแบบนั้น อาจจะอยากส่องเพื่อ เพื่ออยากรู้อ่า เพื่ออยากรู้ อ่าอยากรู้อะไรอ่ะส่องส่องทำไมอ่ะส่องทำไม ส่องไหมมันส่องส่องทำไม อยากรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ตอนนี้ค่ะ เขาอยากคิดเขาอยากรู้ ที่ส่องเพราะว่าอยากรู้ว่าคุณคิดยังไงตอนนี้ คุณคิดจะตัดสินใจอย่างไร คุณจะเอาอย่างไรคุณจะทำอย่างไร เออ กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ มันมองถึงเขารู้สึกว่าเออเขาส่องเพราะเขาก็อยากรู้จิตใจของคุณในความรู้สึกว่าถ้าเราบอกว่าเรารักกันเนี่ยมันรักจริงไหม รักจริงไหม เรารักแล้วทำไมถึง ทำไมถึง ทำให้กันกังวลใจ ทำไมทำให้เราเครียด ทำไมทำให้กันเจ็บอ่า เขาส่องเพราะอยากรู้แหละ อยากรู้ว่าเราคิดอย่างไร เราคิดอย่างไรเราพูดอะไรออกไปเราพูดจริงทำจริงหรือเปล่า และเรายังรักกันอยู่ไหม อืม อืม ไม่เชื่อในคำพูดมากกว่า อาการของคนที่ไม่เชื่อในคำพูด ไม่ว่าจะพูดอะไรออกไป เขาอาจจะไม่เชื่อถือในคำพูดของ ของเราก็ได้ อาจจะมองถึงการไม่เชื่อเลย เขาดูการกระทำมากกว่าคำพูด ไม่อยาก เหมือน เหมือนใครบางคนกลัวการถูกหลอกขายฝัน เออ แต่จริงๆหลอกให้รักอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะของมาหลอกให้เรารัก หลอกให้เราหลง อย่างเนี้ย อืม เขาส่อง เขาคิดยังไง เขา เขาอยากรู้ว่าไอ้ความต้องการในใจเนี่ย ความต้องการในใจคำพูดที่แสดงออกมาถึงความรัก เรารักกันเนี่ย มันทำไมถึงดูขัดแย้งกับการกระทำ อืม พูดจริงไหม อยากรู้ว่าพูดจริงไหม พูดแล้วทำได้ไหม พูดแล้วเชื่อถือได้ไหม มันอาจจะมองถึงการไม่เชื่อใจซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อใจในเรื่องของอะไรนะ แต่ไม่เชื่อว่ามันจะ มันเป็นความรักกันจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ อารมณ์นั้น แล้วก็ส่องทำไม ส่องทำไม อืม โอ้โห ไพ่แต่ไพ่ของปัญหาและอุปสรรคการสื่อสาร บางทีการสื่อสารที่เราสื่อสารออกไป พูดออกไปก็ตาม เป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดก็ได้นะ บางทีคุณพูดอะไรออกไปจะอาทิจะพูดอย่างหนึ่งจะจงความต้องการในใจอ่ะ ต้องการให้เขารับรู้ถึงสิ่งหนึ่ง แต่ความรู้สึกของเขาคือเข้าใจไปอีกสิ่งหนึ่งก็ได้ อืม ต้องการอะไรกับการส่องนี้ล่ะ ส่องเพื่อให้รู้แน่ ให้รู้แน่ เพื่อจะเอามาประกอบกับการตัดสินใจนั้น อืม ว่าจะได้รู้จริงๆเนื้อแท้ในใจ ความรู้สึกออกมาจะทำยังไง จะตัดสินใจไปในทิศทางไหนดี หรือใครบางคนในที่นี้ไม่เชื่อใจกัน เพราะว่าเราอาจจะอยู่กับเขาเพราะผลประโยชน์ เขาอาจจะอยู่กับเราเพราะผลประโยชน์ เรามีประโยชน์อะไรกับเขาบ้าง เอาแน่เอานอนไม่ได้ ไม่แน่ใจใครบางคนในที่นี้อ่านยากไฟ อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่อ่านยาก เดี๋ยวบอกรัก เดี๋ยวบอกเลิก เดี๋ยวบอกไร่ เดี๋ยวบอกอยู่ อารมณ์เนี้ย เหมือนบอกว่าฉันรักเธอนะ แต่ฉันอยากเลิกกับเธอ อะไรอย่างเงี้ย คืออ่านยาก เขาไม่รู้เนื้อแท้ในใจ เขาไม่รู้เนื้อแท้ในจิตใจลึกๆ คือรักมันมีเหตุมีผลที่ต้องกระทำ แต่อีกคนหนึ่งบอกไหนปากบอกว่ารักฉัน แต่จะเลิกกับฉัน หรือรักฉันแต่ไม่ไปต่อกับฉัน หรือรักฉันหรือขายฝันให้ฉันกันแน่ อารมณ์นี้ อืม ความในใจของเขาว่าเขาต้องการอะไร เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาต้องการอะไร เขาต้องการอะไร ต้องการเป็นหนึ่ง ต้องการเป็นหนึ่ง ต้องการความไว้เนื้อเชื่อใจ ต้องการอะไรก็ได้ที่ชัดเจนกว่านี้ค่ะ เราเป็นอะไรกันนะ เป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร เป็นคนที่เราจะคอมมิต หรือเป็นอะไรกัน เราเป็นอะไรกัน เราเป็นคนที่ เขาต้องการอะไรเหรอ เขาต้องการการเป็นหนึ่งแหละ ต้องการการเริ่มต้นใหม่อย่างชัดเจนค่ะ อย่างชัดเจน ที่ ที่ปัจจุบันเนี้ยมันเหมือน มันเหมือนไม่ชัดเจนอะ มันเหมือนเรา บุญกรรม บุญวาสนาพาเรามาเจอกันอีกครั้ง แต่มันไม่ชัดเจนเลย มันยังมีคนโกหกอยู่ อยู่แบบนี้ มันยังมีคนที่แอบปิดบังซ่อนเร้น ไม่พูดความจริง มีบางสิ่งบางอย่างที่ถูกปิดบังไว้ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่พูดความจริงต่อกันอ่ะ เออ มันรู้ความจริงไม่หมดน่ะ ซึ่งการปิดบังน่ะ การปิดบังของอีกฝ่ายอาจจะเป็นการปิดบังที่แบบพูดไปมันก็ไม่สบายใจ ไม่พูดก็ไม่สบายใจ พูดเรารับได้ไหม พูดเรารับได้ไหม บอกตรงๆแล้วจะรับได้ไหม ไม่บอกก็โกรธ พอบอกไปก็โกรธ อารมณ์เนี้ย เขาต้องการอะไรล่ะ เขาต้องการอะไรที่มันชัดเจนมากกว่านี้ ถ้าบอกว่ารักเราต้องการเริ่มต้นใหม่กับเรา ไม่ มันเหมือนสถานะของ ของคนที่แบบ อยากได้เรา <laughs> อยากได้เรา แต่เขาก็ไม่ชัดเจนกับเราหรือเปล่า อืม มันมีอะไรปิดบังอ่ะ มันไม่เปิดเผยความรู้สึกต่อกันตรงๆอ่ะ มีเรื่องบางอย่างที่แอบซ่อนไว้ อืม นั่นแหละ แล้วยังบางคนน่ะ ถ้าไปอยู่ในสถานการณ์ของรักซ้อนเนี่ยก็ยุ่งยากมากเลย ยุ่งยากมาก อืม มันมีแต่ความรู้สึกในเชิงลบเข้าหากันน่ะ เขาต้องการอะไร ความชัดเจนจริงๆ การเริ่มต้นใหม่ด้วยความชัดเจน เขาอยากให้เราไปอยู่ด้วยเหรอ เขาอยากให้เราปรับตัวเหรอ เขาอยากให้เราพูดความจริงเหรอ อื แล้วเขา รักเราจริงๆไหม เขารักเราจริงๆไหม รักสิ Ace of Cup รัก ก็รักแหละ แต่รักยังไงอ่ะ รักแล้วยังไง เออ เขาถามว่ารักแล้วยังไง รักแล้วเราจะไปต่อกันได้ไหมอ่ะ ก็รู้อยู่ว่าเส้นทางนี้เป็นหนทางตันอ่ะ เออ จะกลับก็ไม่ได้ จะไปก็ไม่ถึง ทำอะไรหัวใจก็เจ็บอยู่ตรงนี้ ยิ่งรักมากก็ยิ่งเจ็บมาก ยิ่งรักมากก็ยิ่งคิดมาก จำเป็นต้องตัดใจแหละ จำเป็นต้องตัดใจแล้วเลือกเส้นทางใหม่เป็นของตัวเอง ในความ ในความ ในความเป็นเขาถ้าถามว่ารักไหม ก็รักนะ รักมากด้วย เพียงแต่มันมีเหตุและผลต้องตัดใจ การเริ่มต้นใหม่ใบบังเกิดแล้วกัน การเริ่มต้นใหม่ใบบังเกิด อืม แล้วเราจะเป็นยังไงต่อไป กักกักความรู้สึกน่ะ มีสถานการณ์บางสถานการณ์ที่ จบกันแล้วก็กลับมาอีก จบมา ยื้ออ่ะ เออ มันมีสถานการณ์ที่ยื้อกันไปก็ยื้อกันมา ยื้อกันไปก็ยื้อกันมา แล้วก็ไม่พูดความจริงต่อกัน หรือพูดความจริงต่อกันแล้ว คุยกันแล้ว ก็ไม่ได้ข้อสรุป ข้อสรุปมีอย่างเดียวเลยในความสัมพันธ์นี้คือเรารักกัน เขาก็บอกเขารักเรา เราก็บอกเรารักเขา แต่รักนี้ไม่ชัดเจนเลย มันมีความรู้สึกต้องตัดใจ ต้องเดินจากด้วยความเข้มแข็ง รักแต่ต้องเลิก <laughs> เออ สถานการณ์เป็นยังไงเนาะ ตอบอาจารย์ใต้เมนด้วยสถานการณ์มันอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ไหม รักกันแล้วทำไมต้องเลิกกันล่ะ เพราะอะไร ถ้ารักกันแล้วทำไมต้องเลิกกันล่ะไหนดูสิ ทำไม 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 ก็มีใครบางคนเลือกไม่ได้นี่นา ก็มีใครบางคนที่ไม่เลือกซ้ายขวา จะซ้ายก็ไม่ซ้าย จะขวาก็ไม่ขวา ก็ยังอยู่เฉยๆ ไม่เลือก ถ้าจะให้เลือก ถ้าจะมีการกดดันที่ต้องเลือก มันเลือกไม่ได้ สถานการณ์ที่ไม่อยากเลือก เลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ ไม่แน่ใจในการตัดสินใจ บางทีก็เขาเรียกว่าพูดจากันก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ อืม มี มีการ มีการแอบอำพราง ได้แต่รอเวลาค่ะ The Tower เหมือนรอเวลาว่าจะให้ ให้ ให้สายสัมพันธ์นี้มันขาด หรือมันจะต้องมีเหตุการณ์บางอย่างที่มันจบกันแบบไม่เหลือเยื่อใยอะ ถ้ายังจบ ถ้ายังไปกลับไปกลับไปกลับเนี้ยมันไม่จบ ต้องมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ทำให้มันจบไม่เหลือเยื่อใย นะจ๊ะ The Lover มันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วแหละ มันจบกันแบบไม่เหลือเยื่อใยเลยด้วยซ้ำ แต่มันก็ยังมีความรักมีความผูกพันมีพรหมลิขิต มีกรรมเวร มีเรื่องราวของสตอรี่ร่วมกัน กำลังยึดติดใครบางคนในที่นี้ยึดติด หวงแหน เก็บกอด ไม่อยากปล่อย ไม่อยากปล่อย เขาไม่ปล่อยหรือคุณไม่ไปก็ไม่รู้ แต่ไม่อยากปล่อย กับความรักครั้งนี้ค่ะ อืม อ่ะ ไหนดูซิบทสรุปของความรักนี้ค่ะ ห้าไม้เท้า ยังหาทางออกให้กับกันและกันไม่ได้เลย มีการถกเถียง มีการพูดคุยกันครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วก็ห่างกันออกไปแล้วก็กลับคืนเข้ามา ใช่ เพราะเราเคยผูกพันค่ะ บางคนเป็นความผูกพันเป็นคู่ เป็นครอบครัวกันมาก่อน สายใยแห่งความผูกพันนั้นช่วงเวลาดีๆ สตอรี่ร่วมกันนั้นมันมีมาก เพราะฉะนั้นก็ยังจบยากนะ ยังจบยากเหลือเกิน เออ ความหลังครั้งเก่าก่อน ความผูกพันครั้งเก่าก่อนให้ความสัมพันธ์นี้ ไม่ได้สะบั้นไป ยังมีความรู้สึกถึงกันและกันผูกพันกันและกัน แล้วรักกัน แต่มันก็ เป็นไปบ่ได้ มีใครบางคนกับคุยกันแล้วแหละ น่าจะคุยกันหลายๆครั้ง มันเหนื่อยต่อการพูด มันเหนื่อยต่อการคุย เหนื่อยต่อการเจรจา เจรจากันครั้งใดก็ห่างกันไปทุกครั้ง แต่สุดท้ายก็ยังกลับวนกลับมา ครั้งแล้วครั้งเล่า จะครั้งนี้ขาดไหมอะ มันจะขาดไหม ขาดไหม ไม่ขาดหรอก ยังไม่ขาดค่ะ ยังไม่ขาด รักนี้ยังไม่จบ รักนี้ยังไม่ขาด ต่อให้จะเกิดเหตุการณ์ใดๆก็ตาม ก็จะวนไปวนกลับกันแบบนี้ เขาบอกว่ากรรมเวรของคนอ่ะ มันเวลาเราตกอยู่ในกรรมเวรนะ หรือเราตกอยู่ในโชคชะตาใดๆก็ตามนะ มันไม่มีทางเลี่ยงได้ การทำบุญทำให้สถานการณ์มันเบาบาง ทำให้สถานการณ์มันผ่อนคลายบ้าง แต่ไม่ใช่เรื่องนั้นจะไม่เกิด ถ้าเรื่องบางเรื่องมันจะเกิดกับใคร มันจะดูว่าเราจะตั้งรับมากน้อยได้เพียงใด เราจะรับสถานการณ์มากน้อยได้เพียงใด แต่มันไม่ใช่ว่าพอเราทำบุญเราทำดีแล้วสถานการณ์นั้นจะไม่เกิดนะคะ อืม โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์บอกอาจารย์ด้วยว่ามันตรงไหม มันโอเคไหม อะไรแบบเนี้ย โอเคไหม อืม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ